เเขียนยังอันนี่เตียงทองดีอ่าตวัวนกป่าบ่เขียนหรือว่าจังใดน,นี่พี่น้องลงลายลักษณ์อักษรไว้คือยังเหม็นเขียนใช้มองทางขึ้นเท่อันนี้พี่น้องพี่นอ้องอ่าซึ่งมันมองทางขึ้นเนี่ยมันอ่าเขาเหยียบขึ้นไปขึ้นมานั่นนะมันมัน,มนบวกลบปัญหาในส่วนตัวของประตู ถ้าเป็นไปได้อยากให้เขียนไหมซะกับเพื่อนว่าอยากใช้ชื่อบ่าเตียงเนาะมันประตูมันตรงบันไดาทางขึ้นเลยนะพี่น้องไอ้นี่เห็นบอกอ่ากับว่อยากเห็นดีนะบันไดตัวนี้เด้งล้นวนเลยเด้งล้วนเจ้าเห็นบ่นรถเว็บไอซีแดงนะอ่าเป็นไทยนะอ่าเด้งเป็นเด้งจะจัดเลยนะเด้งจัดเลยว่าเด้อเออ ตะกองนึกเองเลยตะกองนึกเองจีมพูเลยโอ้ยมีตะกองหวานเนาะมักจะรีบวนออกไปวังไปวังใกล้บุ้งดูไปไปจับบุ้งบ่โบนี่ได้เออบ่โบนี่ทั้งถื่ออาจจะเป็นของเจ้าก็มีเพิ่นยังไม่ได้บอกแล้วว่าเป็นของไฟนี่นะอ่ยังบอกท่านว่าได้ขนาดนั้นนั่งมายังบุ้งพูเลยนั่งมาลำกันนะยังบุ้จักเจ้าว่าเป็นของไฟรุ่นบัง ใครจะทำพวกนี้ชอบมาเตียงด้น คืออยู่พี่น้องเทียบอบงก่กนเพื่อมีบุญวัสนาโชคดีขึ้นกระเจ้า <c oughs> <c oughs> งามๆพี่น้องเลยครับ็ดีเยวน้อามาต่อกันบาทน,นี่พี่นออ้องไงมาฮอดเฮือนชนลันแป้นของนอกป่าเพื่อนแล้วเนาะพอดีว่าทั้งประตูเกิมาอบบงก่กนว่าเม่นี้เห็นว่าเทพื้นหัวซันพุ่งขี้เล้ยลระหลับพี่น้องเนีเบ่งเห็นปิดไว้ตะมั่มอยู่เน,ะนะ oh าะมหยอะไรมาเข้า พงศิเล่เแล้วล่ะเดี๋ยวปตุนสิเข้าไปถ่ายพี่น้องได้เบิ้งนะครับส้มน้ำกันอีกครั้งหนึ่งเนาะเอับก่อนเดินกราบสบายดีและสวัสดีเดอ้เอพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพบเจอกันกับปตุนอีกแล้วเนาะเปิดคลิปมานี่การพ่อมฟ้าพ่อมผลฟ้าลงผลตกกระน,นำลงมาบริสันป้าโตพี่น้องเลยตั้งแต่เศร้าจนสิคำละ่ะขณะนี้ก็เป็นเวลา,าสามสีม่วงแล้วพี่น้องเลยโอ้ยเนาะ ตกเอาเทเอาว่าอะเดี๋ยวว่าอะไรจะห้างเดี๋ยวภาคพี่พะน้องเข้าไปหับเบิ่งหับ้มในซองของประตูอีกครั้งหนึ่งเอ่เทือนหรือว่าเทพื้นเฮือนของน้องป่าเพ่อนเนาะถึงก่อนพี่น้องเองแสดงว่าตกแฮงอย่ี้ทางนี้ก็ได้พี่น้องนี่น้าขังแต่ว่าจะเป็นเนาะสิ่งใดในเด้ ยันย <Es> ันเรียบร้อยแล้วเบิ่งสพื้นน <c oughs> ี่นะเดี๋ยวบ่ต้นสิพาย่างเลาะเบิ่งดอชมรอบๆบ้านเนาะปโตเพิ่นยังยังปันบ่ได้บ่นี่พี่น้องเอ้อยังปันบ่ได้มันยังยังบ่ยังบ่มายังบ่มั่งปานดยังหลวอยู่เนาะยังหลวอยู่ดยังบ่เกนั่นแหละพี่น้องเอ้ มางมังม่งเนี่ยนึงนี่กัดพิ่นกระิมาปั่นมานั่นก็น่าสิได้อยู่ดรอกเขียนอย่างนี้ไปมาเขียนครับเจ้พี่น้องเอ้เขียนยังกันนี่เตียงทองดี ตัวนกป่าบอเขียนหรือว่าจังใดนี่พี่น้องลงลายลักอักษรไว้ือยังเหม็นเขียนใช้มองท่างขึ้นแท้ันพี่น้องพี่นอ้องอ่าซึ่งมันมองท่างขึ้นเนี่ยมันอ่าเขาเหยียบขึ้นไปขึ้นมาเนี่ยน,นะมันมันบุคักปันหนดในส่วนตัวของประตูแต่เป็นไปได้อย่างห้เขียนไหมซะกำว่าเพื่อนว่าอยากใช้คือเป่าเตียงเนาะมันประตูมันตรงบันไดทางขึ้นเลยนะพี่น้องไอ้นี่เห็นบอก อ่กะบยอยากเห็นดีนำบันไดตัวนี้เตียงท่องดีถ้าเป็นไปได้นี่อยากใ,ใส่หม่องอ่าผนังเลยส่วนตัวประตูเนออ่าถ้าวายอยากใส่ซื่อนี่ใส่ซื่อบนเตียงท่องนี่ผนังเลยก็ได้เนาะเอาส,งสูงๆเนี่ยหนึ่ง,งมันยังงามพี่น้องไง จักสมัไปเขียนนี่มันเปนนกป่าบ่หรือว่าไปนี่เนาะลายลายลักษณ์อักษรน,นี่ก็งามแต่ยังเข้าบ่ได้เลยพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่ามันยังเัินันอยู่แต่แต่เบิ่งก็คงสีแล้วเรียบร้อยแล้วละ่ะทางในผมก็ดไ,ได้จบไปในขั้นตอนหนึ่งพี่น้องเลยทางวาวุนอ่าบ้านปลาเพิน่นได้รับส่วนค่าจ้างตรงนี้เนาะ เือว่าเทพืชน,นั่นแหละพี่นอ้องไงเหมันกันเด้อซองหน้าต่างเอาไว้แล้วพี่น้องไอ้บาทนี่เดี๋ยวมันแห้งหรือว่ามันมั่งแล้วจังคอยเข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกันอีกครัง้งหนึ่งพอดีว่าเปิดสิมาปัดอีกอยู่รอบหนึ่งนีงนง่เปิดชิมาปัดมาอย่างนี้อยู่เนาะโอ้ถือว่าคักพี่น้องเอไยหลายผู้หลายคนพี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์มา ก็ว่าซานตะนางเอาเดี๋ยวว่าอเอาไม้คัดเอาจังสีแหละเน้นนาดีกว่าสาันดีกว่าเด็กอีกกว่าสันเนาะดีกว่าเด็กเด็กนี่คิดนิมกินไม้นี่โอ้ชุดละวว่าสันเนาะสมัยโมฮัมโมฮานหรือว่าสมัยโบราณเพิ่นตะกอนทางฝั่งไทยเพิ่นก็เฮ็ดคือกันว่าสันพี่น้องเไงเอาไม้คัดไม้ซานเอาจังสีเน้นนาแต่ มายุกปัจจุบันนี้หรือว่ามันสมัยใหม่แล้วเพื่อนจะเอาเป็นเด็กเพื่อความสะดวกสบายง่ายหากแต่ว่ามันกัะเพงคือว่าแล้พี่น้องเนาะบูว่าเป็นใครกาะหนึ่งเท่าไรโค้งหนึ่งเท่าไรทางบตูนบมเคยสื่อมาจากเถื่อหากเบิ้งนี่งคงสิแพงอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันมันมันเป็นเด็กนะ เนาะถ้าว่าเป็นไหมนี่ก็สิบัแพงบันไดเขาใส่เกลือใส่แห้งเอาอ่าสาดเนาอย่างนี้นะพี่น้องเลยสาดเนาคัดเนาแล้วมันก็นบบแพงบันไดแต่ว่าเป็นเด็กนี่เพลเพีดมาสําเร็จรูปแล้วเขามีแค่ว่ามาวางใส่ซื้อมันเลยอ่าบบแพงอ่าโมาเมนบัวพิษบับอบอตุนก็นได้มันเลยอ่าแพงแน่นไว้นึงบัวพิษบัถือบัตุนก็ได้ขอโทษขอแฟนเป็นลายพี่น้องเลย นี่แหละดินร้อนนี่กาเหมาะเลยได้พี่น้องเไยถ้าว่าเอาดินเขานี่แม่นเอาเขามารอบนี้ก็แม่นโบลายนะถ้าสมมติว่าามาีโครงการเดีอว่ามีงบเข้ามาเพิ่มเติมเห็ดห่องคั่วหรือว่าห่องน้ำเนาะห่องน้ำกับห่องคั่วนี่แน่นอนแหละเห็ดยังได้ก็ติดกันพี่น้องเไยห่องน้ำติดโตทั้งประตูยังคิดอยู่พี่น้องเไยยัง เอา้าสำหรับคลิปนี้เด้บเอบพี่น้อง,ท,งทั้งบรตูนี่ให้พี่น้องซอ,อยซอยคิดน้ำบระตูเนี่ยเรื่องห้องน้ำและห้องครัวซอยคิดน้ำบระตูเนี่ยได้อพี่น้องสมมติว่าอยู่หม่องนี่เส้นห้องน้ำบอเได้ไ,ดไรพี่น้องเไยนีย่อยู่หม่องต่อนี่มาทั้งนี้สิเป็นครัวบอเได้ไรซอยท,ทั้งประตูนคิดนี่เด้อพี่น้องเลยเอาให้พี่น้องตัดสินใจน้ำกันมาแต่เสร็จละ มาเที่ยวเ่อเท่าเอ่อสบายดีถ้าไงเห็นคลิปมื่อเช้านี่เห็นคือหลายคนบอกมาเมื่อเช้านี่พากันซอยอ่ากันคนดินมาประชุมนี่บ่อประชุมปูนอ่าเพชรยังหัวเปียกหัวเปียกใช่เข่งพลเข่งพลโอ้ยเนาะอยาจะไปแข่งได้ได้วยเหรอฝ่าลงฝนตกเป็นวัดเป็นในเลยเอ้าะเกษพอ,อดีแหละเนาะ อันนี้ทั้งประตูนามไหวเกินไหวเบื่องก่ซื้อเด้อพี่น้องเด้อทั้งประตูนิถามเจ้าของบ้านบ้านนี่ <c oughs> <c oughs> หัวหัวถ้าสมมุติว่าเด้อละ่ะอันนี้ไอ้ถามเด้อแต่แต่ในในใน่วนตัวเจ้าเจ้าก,กะลองเบาเบองว่ามันมันเสียนดีตรงกันบอครับที่ไยคิดสมมุติว่ามีงบมาเห็ดห้องครัวและห้องน้ำนี่ ห้องน้าเจ้าชีไหว้ทั้งใดเอาอ้ถามตัวนี้ไหว้ทั้งใตเกาะวทั้งพุน่นไว้ทั้งพุ่นฝัดมันเป็นหองนอนบัดน,นี่นัดไหว้ทั้งนี่ถน,น,น,นัดไว้ทงนี่ัเป็นนาบ้านบัดน,นี่ลองรูาเจ้าเจ้าคิดจังใดเอาอเมน คิดหมออากาแล้วเต้เอ่อนพี่น้องไงนี่แหละเพราะว่าถ้าสมมติว่าเห็ดนี่มันมันมันกะตรงนี้ว่าเห็ดทั้งประตูเขาห้องครัวออกมาพี่หน้าบ้านนะพี่น้องไงห้องครัวห้องยังเลยตรงนี้แเลยคำว่าเพื่อนว่าเห็ดไร่แกซีเมนต์มองนี้ทนอย่างทนอย่างระบายหน้าบอกว่าพี่เลยเนาะอ่ามันหลดจังใดจังใดอยู่นะพี่น้องไง ฮะไพ่ไพ่เป็นไพ่เป <l Jean Rabbit bulun> ็นคนเขียนนะฮั่นนะฮะเอาประตูท่าอันตรงบันไดท่าขึ้นนะเจ้าบ่ไพ่เขียนจ้ะยังโมเห็นเลยยังโมเห็นเตียงทองดีวะสันไพ่เป็นคนเขียนนึกว่าเจ้าได้เห็นบ่าคอยว่าอยู่เตียงทองดีวะสันอ่านเบิ่งคอยว่าไพ่เขียนนึกว่านกป่าได้นกป่าก็บ่จักว่าสัน ดูยสบายดีเด้อสบายดีเพต่ทุกคนเนาะรุ่นยู่งปทุนเลยฮะรุ่นยู่รุนกันสบายดีเด้อถ้ารุ่นเบืองน้ำกันพี่น้องเลยว่าสิเป็นคงไฟรุ่นของข่อยในบ่อไข่ก็ว่าจะถามอยู่นี่นนี่บาเบางกู้หันคักกะรีมือนี่กับมีแต่ผู้แก้รถพี่น้องเลยน้าพี่แล้ว สองรถคุณช่องคันพุ่นมาเบิ่งด้วยฮันนี้แหละมาเบิ่งด้วยอ่ามาเบิกมึงด้วยเนาะใบมึงด้วยฮันปูเปเตะเบิ่งแหละจะเป็นของเจ้าใช่ไหมจักนี่นู่นู่อ้าวลองเบิ่งเนาะเพื่อเป็นบุญได้โมนี้อาจจะได้ก็มีมักกี่บ่อจีนมากกี่บ่อละนะ

มักจะรีบ่อนออกไปิังไปิงใกล้มึงดู่ไปจับิังบ่อบนี่ไดอบ่อบนี่ตั้งแต่ออาจจะเป็นของเจ้าก็มี่นยังไม่ได้บอกแล้วว่าเป็นของไฟนี่นะยังบ่ท่านว่าไดขนาดนั้นางมากยังบุูุไดนนางมากนักกันนะยังบ่จักเจ้าเป็นของไฟรุ่นวัง เดี๋ยวตคุมงน้นมือไป้นกันนีนบริ้บอกได้บอกอยากเามอาใจเอัวได้ได้เดี๋ยวนี้ผมว่าน้องปลาเราหูแล้วว่าบป็ของลาวบึงแต่จะบรได้คเฟิร์มมันอ่าอย่งท่านได้ว่าเป็นงูพายได้อ่ามันเนาะไปไปเบิ่งบ้านนี้ไปเบิ่งไปอ่ ไปเบิ้งไปเบิ้งอ่าไม่เล่าเราสีสแก็บมันนะอันนี้อ่เนอะแหลงอยู่แรงแท้งใจ่อยังวถึอแพงแดงไปก่อนได้ข่อยขักคักขัจักชิเม่นวงไฟตัวนี้เนาะบอกแล้วบอกแล้วโอ้บอแล้วพ่เอออ่อเลยข่อยนะักหงโมยาหงหมยามีปงมีป้ายเรียบร้อย หกสี S <S <S ่สองศูนย์ลา่ได้บ้าดุนนี้แล้วข่อยขี่ไปเี่ะรุ่นรถปะตุอ่าเจ้าขายดุนข่อยเห็ดบังมูที่เห็ดมูขายจนได้รถจักที่ไหนแต่ข้าวใช่ใส่เทคี่ไะใช่หมื่นเก้าห้าร้อยแม่แม่แม่หมื่นเก้าห้าร้อยเดี๋ยวนี้ได้อฮะมันบดแล้วบดรุ่นีไร จักดีสีงามตัวกระปงเก่งนนการเดียวกันนั้นอะสีแดงแท่งใจขนาดเนาะคักพันบาทหัพันบาทพ่อซื้อดีข่อยยังเนาะหพันบาทแต่ข่อยบริโตบริยัง้วไดเออหักพันบาทอ่อหนดที่เลยเนาะบริบริ จะลองติดลองีบ้างนะบองกุณแจคุณแจอันวันข้างไว้อีกแล้วเยุณแจนะทนไดรุนนี่นะทนไหนเป็นนียวกัน้วบน่มเนาะคักคักกะลีสตัว้มว่าตัีกว่าาวบอกระตุกรงอ่แล้แต่ว่าเท่งขวาแต้ชั่วโมงนี้ผมมีนะบอผมมีบตัวกองนี่ก็ลดได้น่ะลดอีกลดเข็นลดเข็นออเขนคพิการนาะเอบเทยงตัวนี้ก็ลดขึ้นกัน กบไปให้เพื่อนนี่แล้วบ้านเราหัอดในบดอันนี้เปียกหัวไเลยาไปหอดต้องแกะเราฝนแกะเออหมักบ่อเนาะฮะยื้ไปทั้งไม่ละบาทนี่ว้าวบอผเนี่ยไดเนาะว้าบ่างเจ้าก็ได้ มาบรรจงใช่กันด้วยได้เนาะไปกันนะโดยขึ้นเหนือก่อนนะขึ้นเหนือบ่โดยยังไม่ได้ไปดอกปอเน้ยเวรอบหนารอบในโดยขึ้นน้ำกันเจ้าคนก็สามซีเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยสี่คนนะกอนเพื่อนในเด้อฮะไปกันยังได้ห้างไม้เด้อวยซึกแย่งห้างไม้ซึกแย่งห้างไม้เลยโอ้ยไพก็ขึ้นไปห้างไม้คอยจักขึ้นไปเอปียอ่าวางไม้ ข in <c oughs> th ึ <c oughs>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  ้นไปเพื่งห้าไหมเจ้าขึ้นไปเบิ่งห้างไมมเจ้าน่ะเออเนาะนี่จะคนขึ้นไปเอาดล้ขึ้นไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งลาเล่าไปก่อนเนาะบัด่านจะไงมาไงเปิดทางไว้ก่อนนะโอ้ยจะคนไปจะคนฉีคนรถสามคันอ๋อเจป็นฉีคันเนาะเป็นฉีคันถ้าถ้าบอยเนมีเนี่ยเป็นฉีคันย่านอยุบเลยวะฮะเอารถฉีดดิ หาฮะเออหาคันคนสี่คนรถหาคันพาสนอพี่น้องเลยเพราะอล้วเ่อจบกันโดยเนาะพร้อมกันกว่าบอกกัพร้อมกันแล้วเินวะโอเคโดยสบายดีโดยช่วงนี้เยไปมันกับปรด้ท่ากัน ไปกันไปกันไปก่อนขึ้นเพิ่มงดับเฝ้าแล้วก็เหยียบก้อนขึ้นก้อนแล้วบ่ไปก้อนแล้วอที่แล้วไปรถไผรถมันก็ง่ายอีกแบบนึ่งอ่ไป้างไม่เดียวกันบ่กับไปกับเล่ากับวันตามเล่าวันเราไปขางไม้ได้โอ้ยขึ้นไปน้องเวียงค่ำบ่บคนละคนแต่ว่าคนมอยาหมอเดียวกันหมโมเดียวกันโอ้ชื่อนั่นไปน่าที่รึไงเครื่องดื่มชูกุ้งหมกกระรังได้เราขอโทษไปหาเล่ากินนี่แล้วบ่บวยแล้วเหรออ่าเห็นบ่บุตรีเราได้มันบ่ อันเดียวกันบ่กับของอันอันอันน้องน้ากินอันเดียวกันอ่าไปหาคุดน,น้ำพีแต่หงมแต่ให้อ่าแม่ในาิ้นอ่าริ้นน้องป่านอนตายอยู่นี่อเอาพังพังคนนี่ตรงระหัวปินีนไม่ใช่นักบาคุดเอาอยู่ทั้งหัวนอ<า>ยอยู่ทั้งหัวเลยแม่ประจันก็บ่ยู่วันแจ๋วในหันดูแลแต่ลลยอยู่ แต่มันมันหายากอยู่ด้ยไอ้เอ้ยแบบคลาๆเราก็ว่ามันมันขึ้นแววลำบากนะแบบคนกับอยากได้ค่อนข้างรายเดี๋ยวนี้ฮะคือว่ายากงอยู่ต้องหาลูกชิดไปไหนเนาะอ๋อเราถามมึงเด้อรอบนี้เด้อได้เสียเอาวอไดป่ะบอกพลานดอกเน่าเน่าเน่าขี้ย่านเขาข่อยมันได้แหละนั่นนะเล่นจะเห็นลงชุกี่แหละ่อยแล้วคนหนึ่ง ย่านเน่ะเนาะยังไปนั่นนั้นอยู่สลุกยังมีรุ่นเนาะโดยแต่คอยจะบริรุ่นแลมีแต่สิไปเซ่ไพ่แล้วเพราะว่าเราจัางบอกว่าแล้วก็ถอดถอดน้องนี้กุญแจก็เด้อออเไปเสียบค่าหันรถเย่ยวตัดเชือกพักออกโจมต้องบิดตันต้อนตอนไปพัวท่านหอดหมอยาช้ำได้คอยว่ะรุ่นนี้โบโบน่ากุญแจก็ได้พอดีงงไปตัดง่ายดิ จะใกล้แล้วฮะดยอ้าวดีใจน้ำร okay, so ้อนอะไรเนาะเมนเอกสารครบรถุดนงต้าหลุดพอเท่าเรารถุดพอเท่าเราเราเ็ะธุรกิจใหม่แล้วมาต้านะฮะเอาขายรถเดี๋ยวนี้วะธุรกิจขายรถขายรถโอ้โ่ได้จะกินนะหรอได้หรอเออขา้รถคนละแสนกิ่นี่อ่าอ่าอ่าเลี้ยงเข่าได้หก็ได้อยู่นะ <c oughs> แสนหนึ่งกันบ่เออนัออ่นก็เป็นธุรกิจน,นั่นนี่งานดิโอเคไปวิ่งไร่บ่เออได้บุญได้กุศลนั่นแหละเฮาก็ได้ได้น้ำกันเ <c oughs> <c oughs> นาะคือเราอีกงเ่ยบอลลี่ยางเงินเมย์เพิ่นออกสี่พันบอลลี่ออกนึ่พันนึงอืมซอยกันทำบุญน้ำไอ้เล้าน่ะซอยกันนี่ไงของโปรตีนเติมอยู่พันหนึ่งอืมนี่กันเง <c oughs> ินผู <c oughs> ้ใหญ่เพิ่นมื <c oughs> ่สองหมื่นห้าเออ เนี่้อาบอาบุญอาบุญดยแต่รารุ่นเนาะของบเตียงยังมีรุ่นรุ่นโอ้ผ่านง่าปิดไว้กับบุคคลเอาโงินกวบอีกว่เออเต็งเพิ่นไว้ย่าเพิ่นพิวที่โอค้งูแรงเลมันขาดปยังอันนี้เน่งแนพอเห็นนี้พอเห็นแปวอยู่เดี๋ยวนี้จะพูดเาแนะเห็นแปว่าัน จ้าวิงใช้มนีน้องเมฆกับบตูนไปร่วกันมันลจักยังโมอยู่ดินี่มองเห็นเลยนะบ้านแล้วอ่ะบ้านแล้วเฮ้ยคุนี่เจ้าว่ารถว่ารถหมดแล้วข่อยก็ปิดอะไกัแสดงแสดงว่าแสดงว่าโมโหคาดค่นี้ที่นั่นคาดค่นี้ว่าต้องจ้าเนี้นเจ้าว่ารถหมดแล้วว่าเฮ้ข่อยบเป็นโมดูเจ้าว่าจ้าโ้หเอาข่อยก็ว่าเจ้าชนั่เนาะเจ้าข่อยก็จักเนาะอันดี ยังบัวปันได้ล็อกใจว่าโ้นี่ชื่อล็อกอันนี้น้อยฮะโอเคน้องพี่น้องเนาะทั้งบอดี้บ่บุญวันฟลาลุงเคิมบ่าวเงาเนาะขึ้นเนือรอบนี่กับปข้กไม่น้อบอดี้เนาะด้วยขึ้นน้ำเด้อรอบนี่เด้อไป้รอบหนารอบในเนาะใครอยู่รอบขึ้นน้ำกันได้คนโยพี่น้องเลย แต่บ่มีกะสิได้ขึ้นนํากันคือว่ารอบนี้ขึ้นไป3-4คนมีแต่หมอฮักไม้เออบ่แม่นขึ้นแต่ฮักไม้เนาะขึ้นแต่ฮักไม้อีสาละกดทงบ่อทางบ่ยาวนี่ัดขึ้นไปเบิ่งฮักไม้ไว้ก่อนเนาะเอาเาได้นี่ๆไปเป็นหมู่กันอกช่วยกันช่วยกันเป็เพราะว่าเดินทางไกลไปเาอย่าล เอาแต่่อยเองได่เี่เนาะ่ะโอเคะนะเฉยเนาะเดินทางเกิดเมนช่วงคำคำแม่แล้วขึ้นไปตะเวนในเด้อเพราะว่าฝ้าลงฝนตกย่านได้พี่น้องไงถนนหน,นทางมันก็นเปียกเปื้อนเนาะอ่าคอยไปคอยมานี่แหละเดินทาง้วกความปลอดภัยเด้ออ่าระมัดระวังในการเดินทางเนาะไปชันบานนี่นนนน สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเฮ้ยคือบอกดีน่วยงานต้องเป็นลูก้าช่วยน้องเตี้ยผมเองนะเราใส่ใส่กรุบเด้อบอกไปหน่อยเนาะอ่าโอเคบบดนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อ๋อโดยดีใจน้ำทั้งผมหมอเพิ่มน้ำเนาะที่ได้อ่ารถจักพี่น้องเไยโอ้ยกะธุพี่น้องเไยดีใจน้ำดีใจน้ำพี่น้องเไยเนาะเอาคนอื่นประตนกะขอบคุณขอบคุณ กบอกอบใจพง้มพี่น้องเอีเบิดตชูขูสชู้คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบโดยประขามโคษณาเนานะบาตนบบุนก็บุญกอบุญในลายสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเลยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไป